สวัสดีครับ ครั้งก่อนเราถอดหัวเกียร์กันแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้มาดูวิธีการใส่ ลูกปืนนะครับเขาใส่กันอย่างไร มาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ใส่ลูกปืนไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ไปทางหัวเกียร์นะครับ เบอร์ 6201 นะครับ แล้วก็ ตอกแบบนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ใช้มีดปลายแหลมๆนะครับ คัด ตลับลูกปืนนะครับ ตรงนี้นะครับ ออกมาเลยนะครับ จะได้กินน้ำมันจระบีบ้างเพื่อความหล่อลื่นนะครับ เสร็จแล้วก็ให้ใส่ฟันเฟืองนะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกปืนนะครับ อีกลูกหนึ่งครับ ลูกปืนลูกนี้ก็ 6000 นะครับ ก็ให้คัดตลับ ออกด้วยนะครับ คัดด้านนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ตอกด้วยนะครับ ตอก แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับ ลูกปืนนี้ไม่เสียนะครับ ก็ ใส่ไปได้เลยนะครับ ก่อนจะใส่ให้ใส่จระบีเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ ทาน้ำมันจระบีก่อนนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่ชโลมให้ทั่วเลยนะครับ น้ำมันจระบีนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตอกเบาๆนะครับ จะมีปิ้นล็อกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้พอถึงปิ้นล็อกนะครับ ครับมีปิ้นล็อกแล้วก็โอเคนะครับ แล้วใช้คีมหุบนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ คุมให้กระชับนะครับกระเด็นหายได้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ กดให้ลงล็อกนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ซีลรอง ปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปเล็กน้อยนะครับ ก็เสร็จนะครับก็ใส่ ลูกปืนลูกนี้ไปเลยนะครับปิดท้ายนะครับ ก็อัด จระบีสักเล็กน้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ชโลมให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ ตัวนี้นะครับตอกเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ ค่อยๆตอกเข้าไปนะครับ ให้พอมีลงล็อกตรงนี้แล้วก็ใส่ปินล็อกเลยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปินล็อกไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้ครีมหุบนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงล็อกแล้วนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะปฏิบัติตามได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ